ครับวันนี้เราก็จะมากินเป็ดกันนะครับ
ที่เหมาเหมา
โอ้คนไปคลิปสองแล้วหั่นเนาะ
อ่านะครับ
เหมาเหมา
โอ้โหทำไมร้อนจังในโต๊ะนี่
เป็ดก็จะมี คนละตัว ลุงหว่างน้องตองเด้อบ่มีจำปาดง
แจกโรงทาน
ครับไม่มี
อยู่บ่ ตัดออกเลย
เอาออกแล้ว
แจ้งแล้วบ่
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วเนาะลุงหว่างน้องตองเด้อเดี๋ยวนี้
เป็นหยังล่ะ
ครับ
เปลี่ยนแล้ว
เด้อเอาไหม
เอาแหละ
เด้อเอา
เนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
เอาเด้อเหรอได้
จิมมี่เรื่องจริงนะครับ
เด้อเด้อเด้อ
ถ้าไม่จริงไม่ลงนะครับคลิป
เด้อ เด้อ
หมวดฟื้นเด้อก็เหมือนกันนะครับ
เอา เออเอาไหมเด้อนะ
ตัดต่อไม่เป็นนะครับคลิปนี่มิจะเอาของจริงลงไปเลย
ครับผม แต่ต่อบ่เป็นนะ เอาของจริงๆของแท้ๆแหละ โอ้ยน้ำแห้งแล้ว
หืม
ไปเอาน้ำก่อน
เอามาหุ่น ต้มทุกคน กินนะ
น้ำแห้งน้ำแห้ง
นกกามาด้วย
ปีนั้นตัวแม่นบ่พ่อที่ว่านาฬิกาพ่อหายวัดนี่บ่
อืม
แม่นบ่วัดนี่บ่
อืมบ่แม่นคุณ วัด อ่าอำเภอบ้านม่วงพุ่นอันนี้วัดศรีสำราญน่ะ
บ่
มากินต้มเป็ดครับ เอฟ ซี
ใส่น้ำอีกบ่
ต้มเป็ดโอ้ยเยอะแยะ
บ่
เออ
เอาไว้ชงโกโก้
โอ้คือใส่หลายแท้
โอ้
โกโก้พ่อ
คนเขาชอบชอบน้ำ
เดี๋ยวเอามาให้พอพอพอโอ้โห
ชอบน้ำชอบน้ำ
กินอันนี้เบิดแล้วก็เอานี่แหละชงเลยโกโก้
โอ้ใส่หลายแท้
อืม
พอ ห้อนได้ล่ะเมื่อกี้ได้
ใส่หลายแท้
แห้งแซ่บ้
โอ ยมันสินัวบ่ล่ะลูกว่า
หนู
ฮะ
หนูอ่ะ เขาทำมาพอดีแล้วเนี่ยพอดีทั้งน้ำทั้งเส้น
แม่น
ไปเอาผงชูรส
เลยเนี่ย นี่
ผงชูรสช้อนนึงก็ได้กันล่ะ
โอ
เขา
้
เขาให้เติมเต็มแค่นี้ก็พอแหละ
บ่
ครับ
อืมจืด
อืม
โอ้ก้อยปลาซิวใส่บดแดงเลยเนาะ
จืดบ่
โอ้คนเบิ่งพ่อหลายนะ
เอ้ย
กินปลาซิวบ่
เขาคอมคอมเมนต์ว่าได้ใดเป็นตาฟังอยู่บ่คอมเมนต์ยันบ่เป็นตาฟังนี่เนาะ
เป็นตาฟังแล้วแซ่บแต่
คอมเมนต์บ่พ่อ
<laughs> คอมเมนต์เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง คอมเมนต์บ่ อ่าคนดูใส่วะนี่วะ
โหลดก่อนมาเนี่ย
โอ้ คนเบิ่งหลายเลยนะ
ว่าจะได้ฮอด สองพันแล้วบ่ ว่าแม่นบ่เนี่ย
ก้อยปลาซิว โน้ตกินหน้าตาสือด้วย
บ่สน มึนเนี่ยกินแบบมึนๆหมดบังคับเข้า
เออ เออ
ปึ๊บ
เฮ้ยจังหวะอยู่
โอ้พอแห้งแล้วเขา
เออจังหวะ
คนลึงกันเขาเอง
<laughs> อาย อายเลย มีการอายเกิดขึ้นนะ
เออ
คนลึงกันเห็นว่าแห้งบักฮามึงเอ้ย
เออกินมีชวน
คนเบิงสองพันแปด
กินมีชวนเฮ้
โอ้บ่ปานใดซั่น
ไว้ป่านไหนหายากได้คน โอ้โหค่อยร้อย
แต่คลิปแบบนี้คลิปแบบนี้คนมันสิเบิงตลอดเด้อพ่อมันสิเบิงไปเรื่อยเด้
บ่
มันสั้นๆนี่นะ
บ่บ่ได้หยุดเด้
มันสั้นๆนี่นะ
เรื่องกินนี่เจ้าลงโลด เจ้ากินหยังเจ้าก็ลงโลด
กิน
บอกโอ้
กินก้อยปลาซิว
เอา เอาอีกก่อนได้ค่ะ
อืม
เอาอีกก่อนค่ะ
อันนี้บ่ได้ มันมียี่ห้อเขา
บอก
อืม
มันเห็นแล้ว
นอกจากเจ้าเสียงยี่ห้อ
อ๋อ มันจะเอาไปเลยมาโชว์กล็อก
เสียงหยังวะ เอ้า นึกว่าใครเข้าร้าน
หูดีให้เจ้า เอาค้อนกับน้องมาดี
พอบ่ บ่ได้ถามปรมาจารย์
เอาบ่
เมื่อเช้านี่ก็ไม่ได้เอาลงบอกคลิปตัว คลิปจะเข้ากันมา
คลิปหยัง
คลิปถ่ายกับปูมา
โอ้ จังหน่อยไปก้านอันนั้นเนาะ ยามแดดๆมันอยู่ในแดดปู แดดร้อนๆสี่สิบองศาห้าสิบองศา
แดดมันก็ทำไปสวนผม
ปูจะอยู่ยังไงกัน
มายกย้าย มายกย้ายที่นั่ง
เมื่อบ้านบ่
มายกย้ายที่นั่ง มายก มายกย้าย โอ้หรือว่านายก
บอกชัด
มายกย้าย เอ้า
นึกว่านายก
มายกย้ายที่นั่ง มายกย้าย ที่นั่ง
สวัสดีครับ
ใหม่
สวัสดีครับ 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 ช่องยายด่วนหน้าร้านยูทูบ
โอ้แซ่บอยู่ดอกอันนี้ก็ได้
เซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่ดี
ใส่บักข้าวโพดนี่เนาะ
แต่ว่ากินหอน
ส่ง
แต่ว่ากินหอน
สมพมันนัวเนาะ
แต่เอ็ดไปเมื่อไหร่เอ็ดให้มัน
อันนี้เอาไว้ชงโกโก้พ่อแม่
กระได
กินบ่ละ
หามากินเนาะยังเยอะ
บ่ได้กินดอกมื้อนี้
แปลกเลย
แล้วก็
เอฟซีบ่ทันแจก
อิหยังล่ะ
ยก
โกโก้
กิน
เอาบวกกับอันพีทีพร้อมนะ
ลุงพลป้าแตนคือ ของลุงพลไปทุกที่ไปแล้ว
โอ้ยายข่อยยังบ่ได้จ่ายเงินเจ้าเลยน่ะ
เออ
โอนแล้วบ่
จ่ายมา
ของไอ้ปุ๊น่ะร้อยหนึ่งค่าอิหยังก็ซักผ้า
อืมแล้วมันของไอ้ฟูของไอ้ฟู
บ่เกี่ยวกันเนาะ
อืมของเจ้าอันอันนั้นเด้อันอันนั้นเด้
อันหยังอัน
เมื่อวานนี้เด้
อิหยังอ่ะ
น้ำบ่
น้ำอิหยังยาย น้ำไปใส่
แล้วเมื่อวานน่ะก็จดไว้อยู่
น้ำไปใส่
น้ำเจ้ากินนี่ล่ะ
กินไปใส่อยู่ใส่ บอกชัดๆข่อยกินน้ำเจ้ายามใดวะ
เอาเมื่อคืนนี่ล่ะ
เมื่อคืน คืนข่อยกินอยู่ไสวะ
เราก็ต้องคือทำนะ
อืม จำบ่ได้เลย
คือเอาอันอันนี้
ข่อยกินตอนไหนวะ เอาแน่นอนแล้วเจ้าอยู่ขาดทุนนะ
อืม
ข่อยบ่ย่านข่อยขาดทุนดอกเจ้าอะขาดทุน อ้าว เน็ตเน็ตเอา เอา
อืมมันรุดแล้วบ่
ถ้าพูดจะไปจ่ายค่าเน็ตมื้อใดฝากไปจ่ายนำแหน่
จ่ายแล้วไปย่างแล้วไปเข้า
จ่าย
กำลังเราบ่จ่ายมันเงินบ่พอแล้วบ่ได้จ่ายซ้ำ
จ่ายก็จ่ายในแอปเจ้านี้
เออให้ยายนี่จ่ายให้ได้พ่อ พ่อ
อืม
พ่อพ่อละบอก
เงินบ่ทันพอ
พ่อพ่อจักบาท
สองร้อยหลายแท้ จะละหาใช่แล้ว
บ่แม่นบ่พ่อสองร้อยบ่
อืม
เอามาเดี๋ยวออกซอย
ลุงจิม
เดือนหน้าบ่ได้ซอยเด้
บ่ต้องช่วยหรอกเดือนนี้ก็บ่ช่วยก็บ่ต้อง
ลุงจิม
ได้
ฮะ
ปลากระป๋องสี่สิบอันนี้หกสิบก็เป็นร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยเป็นเป็น
อิหยังหกสิบ
อืมเป็นหยัง
สามร้อยเป็นสามร้อยหนึ่งร้อยบาท เป็นสี่ร้อยเป็นสี่ร้อย
สามร้อย อิหยังสาม
เป็นสี่เอ้า
หมอนไป
ก็มาม่านั่นดิ
เออ
ร้อยสามร้อย
อา
สามห่อน่ะ
อา
เออ อันนี้ก็หกสิบ
อา
ปลากระป๋องเมื่อคืนนี่สองกระป๋องก็สี่สิบก็เป็นสี่ร้อย
อืม
เออ โอเค
ได้เกลืออยู่บ่
ทอดมา
โอนมา
ทอดมา
จ้ะ
ทอนมาประจันโอ้ย
ทอดมา
เสียทั้งเงินทอนหาเงินทอนอีกบ่นะ
โอ้ตัวนี้แซ่บมันอย่างชื่อแบบ
<laughs> ว่า
รสสุกี้ทะเลเอ้า
โอ้
ชมพ่ออะไรแม่เนาะ
เออมันแซ่บแล้วอ่อนสมๆเลยเนี่ย
อืม โอ้ปลาหมึก
อ่อนสมๆเลยแซ่บเลย
บ่มีเป็ดเลยบ่มีคำนี่เป็ดนี่นะรสเป็ดพะโล้
อืม
มันมีเป็ด
เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้คือไก่
เป็ดเทศ
บ่ต้องได้เฮ็ดหยังซอยเขาน่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่อันนี้แหละของบ่ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ โอ้แก้มคือสิอยากตุ้ยๆออกมาเนี่ย
แม่จดเอาไอ้เลขบัญชี
มัน มันกินหลายแล้ว
บ่แล้วคือมันโยดๆมันน่ะกินนะ
ไปโลดมันจะง่ายกว่า มันหาบ่เจอ
มันได้กินหลาย มันมันเริ่มอ่อนเนินอ่ะ
อ๋อแม่แม่ก็ไออ่า add ไลน์เบอร์นี้เลย
ว้าย
add ไลน์แม่นะ add ไลน์มา
มันเริ่ม
ใช่ค่ะ
มันเริ่มได้จีนได้นางเพิ่มนะ
เอามาส่งเถิด
จ้าจ้าจ้า
กินอันนี้เบิดแล้วเนี่ย
มามันครบคนไหน
ค่ะได้ค่ะ
แบ่งกันก็ได้ส่งละ ฮ้อนได้ในน้ำนี่แหละกูล่ะ
โอ้ยหอนเลย
กูล่ะกูล่ะ
ได้ได้ค่ะ
ส่งใส่อันรสเผ็ดนั่นเลยนะ
กูล่ะ โอ้บ่แม่นธรรมดาเสียน้ำ
จ้า
มันแซ่บบ่พ่อ
ค่ะทำใหม่เลยค่ะ
หืม
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บหยัง
จ้าจ้า
โกโก้แซ่บบ่
ค่ะค่ะ
อ๋อมันก็เป็นมันบ่แม่น มันกินแล้วมันบ่ได้ให้เฮาอยากนอนเด้
มากินเบิ้งบ่
กินแล้วเฮาอยากนอนก็ได้
ใช่ล่ะ
มันต้อง
บ่นอนก็ได้
มันต้องผสมใช้กาแฟนะ
ใช้รถ
ทอนให้ปู่นำร้อยหนึ่งอะ
มันแซ่บ
ได้รถ
บอกว่าเด้อ เดี๋ยวมันท่วงข่อย
เฮ้
อยากอาย
โอ้ยมันก็ว่าไปโปกไปสิสิอายไปจังเรื่องปกติ
เออ มาทวงเงินกันจ่อๆเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย มันก็เว้าเป็นเรื่อยจังแหละก็คนอยู่นำกันก็เว้าซื่อๆเว้าแล้วก็แล้วไปเลยสิอายอยู่อื่นจังบ่เงินจะคือ
ไปก็ไปได้ที่นาคนหลายๆตัว
หึ
โท่งไหน
ไปก็ไปนาใช้นาคนหลายๆอยู่โอ้ยอยู่ห่างพญานาค
อืม แล้วก็เป็น
เดี๋ยวคนละขึ้นบ่ออก
ออกบทแล้วเนาะในคลิปในไลฟ์เนาะ
เอาแม่นบอก
โอ้ย
โอ้
เป็นเรื่องปกติไปเลย
เอาไม่เป็นไรนะครับคุยกัน
อืม
เล่นเล่น
ฉันเพื่อนร่วมบ้านนะครับ
โกโก้พ่อ
โอ้บ่ได้กินแล้วนอนนอนรับพอแล้วนอนเนาะ
โกโก้ผมบ่
อ่า ถึงโก้ถึงเอามาโลด
เฮ้ย
เดี๋ยวผม ผมนอนกันสักหาหา
โอ้ยมันก็เย็นก่อนแล้วเนี่ย
ว้า พานอน โกโก้มาให้กินแน่ไทยใดก็ได้
เอาโกโก้หรือกาแฟพ่อ
ครบ
เอามาเบิ้ลรถ
ครบครบสองอย่างสองอย่าง
เอามาบวกกันรถ
ว้าย
ไม่
โอ้ยสิเป็นหยัง กินทั้งกาแฟกินทั้งโกโก้
อย่าลืมผมนะเด้อ
อย่าลืมนะครับ โกโก้ โกโก้บวกนะครับ โกเออห่วย โกโก้
โอ้ย
บวกพีที อ่าค่อยชมใช่ไหมค่อยเสือ โอ้นี่มันอย่างนอกบ้านเนี่ย
เอาก็โกโก้ตัว
โอ้จังเราไปเอามาเติมดอกไม่ยากหรอก
เฮ้ย
เปิดช่องเปิดช่อง
คลิปนี่ขึ้นเว้ย ขึ้นได้พอ
คลิปเก่ามันขึ้นตลอด
ขึ้นมาใส่ คลิปได้เดี๋ยวนี้
คลิปนี่แหละง่ายที่ซื่อนี่แหละ
ง่ายชื่อๆก็ขึ้น
คือลงเร็ว
ย้ายแล้วเนี่ย
คือลงเร็วแท้คือบอกให้คอยลงก่อน
โอ้พ่อไปลงพ่อไปลงก็ย้ายแล้ว
เออ
เอาหยุดไว้ก่อน <laughs> พี่พ่อพี่พ่อเพิ่งหูเมื่อพ่อพ่อ <laughs> เออ